เอาล่ะสวัสดีครับอยู่กับแจ็คโฟคิงเหมือนเดิมครับวันนี้มาทำอะไรวันนี้มาแนะนำรถเข้าใหม่กันดีกว่าครับมากับรุ่นนี้เลยข้างหลังผมนี่ BM Series 7 หรือ 740 LE บอกเลยว่าเป็นรุ่นเครื่องยนต์เบนซินสันดาปแต่มีพลังไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับก็คือ plug-in hybrid นั่นเองระบบ e-drive ด้วยเอาล่ะ สภาพรถเป็นยังไงอะไรยังไงปะไปดูกันดีกว่ารอบคันบอกเลยว่าโคตรสวยโคตรฉ่ำแล้วมากับสีเทาสุดสปอร์ตสุดเรียบร้อยเลยนะครับโอเค มาไปดูกันดีกว่ามันเป็นยังไงโอเค นี่เลย BMW 740 LE นี่เลยครับ บอกเลยว่าโคตรสวยมากับตัว LE ที่บอกว่าเป็นเครื่องยนต์เบนซิน plug-in hybrid บอกเลยว่าโคขับแล้วโคตรประหยัดด้วยนะ แล้วเป็นฐานล้อยาว นี่สภาพแบบสวยฉ่ำๆรอยเลยอะไรแทบจะไม่เห็น เอาพูดตรงไม่ใช่แทบไม่เห็นเลยแม้แต่อย่างเดียว แล้วก็ยางเนี่ยเปลี่ยนตามอายุการใช้งานของเจ้าของเก่าเนี่ยเขาเปลี่ยนมาให้เลยนะครับ เปลี่ยนตามอายุการใช้งานนั่นเอง นี่โลโก้แบช M แล้วก็นี่ล้อ 5 ก้านคู่ M Sport แบบนี้ บอกเลยว่าโคตรสวยนี่โลโก้ e-drive อยู่ตรงนี้ครับ โอเค สภาพโดยรวมบอกเลยว่าโคตรสวยโคตรฉ่ำบอกเลยว่า ไม่แพ้กับรถป้ายแดงผมพูดอย่างนี้ว่าไม่แพ้เลยแล้วดูดิ สีเทาดูดูสวยๆ แบบนี้บอกเลยว่าโคตรสวยนะครับ บอกเลยว่ากูดกูด ซีรีส์7คันสีขาวใครพลาดไปแล้วคันนี้หามาเติมกันให้แล้วนะครับ บอกเลยว่าสวยมากนี่เลย สวยนะครับ แล้วก็มาดูภายในกันดีกว่ามันเป็นยังไงนะ ตึ๊บ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวscuff plate M มีมาให้ครับ โอเค ขึ้นรถอึ๊บ <coughs> มีเครื่องเสียง Bowers and Wilkins มีมาให้แล้วครับ บอกเลยว่าโคตรสวยแล้วก็เสียงโคตรดี โอเค ประตูsoft close เป็นทั้งหมด 4 บานเหมือนกับซีรีส์7คันสีขาวเลยนะครับ นี่ สตาร์ทรถเงียบๆ ไม่มีเสียงสั่นของเครื่องยนต์เข้ามาเลยแม้แต่ชึ่งเดียว ไม่มีไฟฟ้าสตาร์ทเรียบร้อยครับ โอเค Head Up Display มีมาให้ โอเค หรือ UHD ภาษาเรียกชื่อย่อเป็น UHD หรือว่า Head Up Display นะครับ แล้วก็นี่แผงเนี่ย ลายไม้สวยนะ ดูดิ เอาเล็บมันจะถ้าเอาเล็บ เนี่ยลูดๆไปเนี่ย สวยนะ มันเป็นให้ texture เดียวเหมือนให้ texture ลายไม้จริงๆ ที่ยังไม่ได้เคลือบแลกเกอร์อะลักษณะคล้ายๆอย่างนั้นนะครับ อารมณ์เหมือนไม้เงาที่ยังมีให้แบบว่าความสากของไม้มีมาให้อยู่เนาะโอเค มี auto brake hold มีไม่มี auto brake hold เบรกมือไฟฟ้ามีให้เกียร์ใบไม้นี่ครับ เอกลักษณ์ของ BMW เลยนี่ เวลาตกกลางคืนปุ๊บจะต้องเป็นสีส้มๆแดงๆนี่ครับ แอร์ระบบ touch screen มีมาให้ตึ๊ดตึ๊ดนี่เห็นไหมระบบแอร์ touch screen โคตรไฮเทคสุดยานแม่บอกเลยว่าเป็นยานแม่ <laughs> โอเคครับ นี่อันนี้คืออะไรนี่ไม่ใช่อุณหภูมิไม่ใช่วัดอุณหภูมิของ น้ำหล่อเย็นหรือเครื่องนะ อันนี้เป็นระบบไฟฟ้าครับ ที่บอกว่าแบตตอนนี้มีกี่เปอร์เซ็นต์จะขับได้กี่กิโลตรงนี้นะ แล้วก็นี่ระบบชาร์จ หรือ e-boost ก็คือกดเต็มร้อยก็คือจะเป็น boost e-boost ขึ้นมาตืดเลยระบบ e-drive นี่คือบ่งบอกเลยว่าเป็นระบบขับขี่ไฟฟ้า แล้วก็เป็นระบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ระบบขับ จะพูดไงแบ่งกันสองไอ้หน้าและหลังเนี่ยมอเตอร์ข้างมอเตอร์ฝั่งหนึ่งเครื่องสันดาปอีกฝั่งหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ เนาะโอเคมากับเลขไมล์เท่าไหร่นี่ 22,905เลขไมล์โคตรน้อย 22905 เลขนี้ต้องออกแล้วนะ โอเค อันนี้ผมไม่ได้กดโหมดสปอร์ตนะ อันนี้เป็นโหมดสตาร์ทเชิงธรรมดาผักธรรมดานะ ไม่ใช่โหมดสปอร์ตนะ ที่มันขึ้นสีแดงนี้มันเป็น default ของตัวรถนะครับ โอเค จอ iDrive ตรงกลางมีมาให้ชัดๆ แล้วก็เครื่องเสียงมากับ Bowers & Wilkins นี่บอกเลยว่าโคตรฟิน ฟินสุดๆ แบบโคตรต้องบอกเลยว่าโคตรฟิน ฟินพอๆกับต้องเรียกว่าอะไรดี คันที่แล้วอะไรนะ ไม่ใช่ Bose สิ คันสีขาวอะผมจำไม่ได้แล้ว <laughs> หลายรถหลายคันบางทีผมจำผิดจำถูกหลงหลงลืมๆนะเดี๋ยวนี้ผมน่าจะแก่แล้วแหละ อ่ะโอเค นี่ครับ มี power outlet มีไอ้นี่มาให้ด้วย โอเค ทุกอย่างคล้ายกับซีรีส์7คันขาว แต่แค่ระบบขับเนี่ยเหมือนแค่ต่างกันแค่ระบบเครื่องยนต์ที่เป็นดีเซล แล้วก็เป็น plug-in hybrid ที่ต่างกันนะครับ โอเค มีต่างกันแค่นั้นจริง ๆ นี่เลย2 step เหมือนกันคือมาเหมือนกัน แต่ที่ต่างก็คือตัวสีเนี่ยของซีรีส์7คันสีขาวเนี่ย อันนี้จะเป็นอันนะเป็นสีเป็นลายไม้น้ำตาลน้ำตาล อันนี้ก็จะเป็นลายไม้สีดำนะครับ บอกเลยว่าสวยหนูดัน แต่นั่นจะเป็นไม้ดำที่บอกเป็นไม้น้ำตาลดำๆสีออกกาแฟมาอารมณ์จะเรียกว่าไม้โอ๊กได้ไหมก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเค เปิดซันรูฟดีกว่าบอกเลยว่าฟินนะ นี่ Panoramic Sky Lounge มีมาให้เหมือนกัน น่ารัก โอเค เดี๋ยวกดโหมดสปอร์ตกัน เปลี่ยนละหนึ่งสองสามไม่มีเครื่องยนต์ติดเลย นี่พวงมาลัยเกี่ยวมือเดียว นั่นคือบ่งบอกว่าเครื่องยนต์ยังติดอยู่นะครับ บอกเลยว่ากดโหมดสปอร์ตแต่ยังใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลย ไม่ได้เครื่องยนต์ไม่ได้สตาร์ทนะเอาจริง ถ้าเกิดเครื่องยนต์สตาร์ทเนี่ย มันจะยังไงอย่างนั้นต้องขึ้นประมาณ 1,000 รอบประมาณนะครับ โอเค นี่เลย สภาพภายข้างใน เอ้ย ข้างหลัง นี่เบาะท่านประธานตรงนี้เลยคือเบาะท่านประธานนะครับ บอกเลยว่าเหมือนซีรีส์7คันขาวทุกประการเลยครับ บอกเลยว่าสภาพเหมือนถามว่าเหมือนกันไหมต้องว่าเหมือนคล้ายคลึงกันดีกว่าเนาะแต่บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยได้ระบบเทคโนโลยี plug-in hybrid หรือว่าระบบไฮบริดนั่นเองครับ ที่บ่งบอกเลยว่าคันนี้ชาร์จเต็มร้อยเติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยยังไงอย่างน้อยเนี่ยต้องมีวิ่งได้เลย 400-500 โลผมประมาณคร่าวๆนะครับ เพราะคันนี้มาคือเครื่องยนต์ที่บอกว่ามหาศาล แต่สเปคโดยรวมอะไรยังไงเดี๋ยวผมมารีวิวเต็มให้ฟังกันดีกว่าว่าสเปคโดยรวมของคันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างเครื่องยนต์เท่าไหร่บล็อกเท่าไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวผมมาพูดให้ฟังกันในคลิปเต็มแล้วกันเนาะอันนี้มาพูดคร่าวๆให้ฟังว่ารถเข้าใหม่มันเป็นรุ่นอะไรยังไง คือรุ่นนี้แหละครับ BMW Series 7 740 LE เนาะโอเค ถ้าใครพลาดหากลูกค้าคนไหนพลาดเนี่ย 730 ไปแล้วเนี่ยต้องคันนี้ผมหามาเติมให้แล้วนะครับ โอเค แล้วบอกเลยว่า สวย น่าใช้ คือนอนได้ไหม ถ้าเป็นไปได้ผมนอน <laughs> โอเคครับ มา ไฟ นี่จะ ไฟบ่งบอกเลยว่า BM นี่คือเขาทำไฟฟุ้งดีนะเอาจริง คือเวลาถ่ายรูปบอกเลยว่า หล่อสวยทุกคนเลย จริงๆไฟ BM นี่คือบ่งบอกเลยว่าทำไฟสวย แต่ถ้าเป็น B แต่ถ้าเป็นเบนซ์เนี่ยจะพุ่งเป็นลำเหมือนสปอตไลท์อะประมาณนั้นนะครับ ขอปัดน้ำฝนหน่อยเนาะโอเค ก็อย่างว่าแหละคันนี้มันเธอมากับฝนนะเนาะโอเคนี่ระบบเป่าเย็น ระบบอุ่นตูด เอ้ยไม่ใช่อุ่นตูด เป่าระบบเป่าเบาะแล้วก็ระบบอุ่นตูดมีมาให้ครับ แล้วก็นี่ แยกอิสระซ้ายขวาได้เลยจะเลือกยังไงใครขี้หนาวขี้ร้อนก็ปรับสามารถปรับได้เลยแยกอิสระซ้ายขวาได้เลยนะครับ แล้วก็ข้างหลังมีอีกมีมาให้โอเค เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันดีกว่า อันนี้ก็ระบบ cruise control อันนี้ก็ผมก็พูดแล้วเนาะพวงมาลัยกับพวงมาลัย M โอเค เหนียวเหนียวแน่นแน่นกันเลย บอกเลยว่าโคตรสวยนี่บ่งบอกเลยว่า Bowers and Wilkins นั่นเองครับ เนาะโอเค แต่คันนั้นนะผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นลำเครื่องเสียงของอะไรอ่ะ อ๋อ Harman Harman หรือ Harman นี่แหละ ประมาณนี้ละกัน อันนี้ของ Bowers and Wilkins บอกเลยว่าโคตรถามว่ามิติเสียงต่างกันเยอะไหมเอาจริงๆ ถ้าไม่ได้สังเกตมันมิติมันบิดกันนิดเดียวเองครับ Bowers and Wilkins กับ Harman เนี่ยโทนเสียงจะมาพอกันเคลียร์ใสเบสครบชัด มิติของเสียงเนี่ยครบ พอกันเลย ถ้าไม่ฟังแบบ <coughs> แยกมิติจริง ๆ นะ จริง ๆ พอกัน Bowers จะเอามาเสียงเคลียร์เบสลงลึก แต่ไม่ลึก แต่ถ้าพูดง่ายๆว่าถ้าความลึกเนี่ยจะไม่ลึกเท่าของ Harman นะ ไม่ลึกเท่าเนาะโอเค แต่ Bowers นี่คือเสียงพวกจะถ้าฟังแนวเพลงจะเป็นพวกแนวอารมณ์พวกโอเปร่าแจ๊สอะไรพวกนี้ครับ แต่ถ้าเป็น Bowers เนี่ยจะอยู่โทนระหว่างกลาง แต่กว้างกลางนี่คือ range กว้างนะ เสียงเคลียร์ใส แล้วก็เบสลงลึก แต่อันนี้แต่ถ้าความลึกเนี่ยจะไม่ลึกเท่า Bowers Bowers จะแอบ เขาเรียกว่าลึกแต่ไม่มันลึกแบบนุ่มนวลอ่ะอันนั้นลึกแบบลงลึก อันนี้ลึกแบบนุ่มนวล ต้องพูดอย่างนี้ต้องพูดอย่างนี้ โอเค มาดูข้างเอา ลืม ถ้าเปิดประตู BMW เนี่ยสังเกตว่าเป็นทุกแทบจะทุกคันเลยนะ พอเปิดประตูปุ๊บเครื่องยนต์ดับเองเลยโอเค ไม่เป็นไรผมสตาร์ทใหม่ จืดมา โอเค ก็อยู่ในโหมดสปอร์ตเหมือนเดิม แต่ถ้า เอาเดี๋ยวนะอยากสตาร์ทอะ <laughs> ไม่อยากให้เครื่องยนต์มันดับผมอยากไปดูพาไปดูข้างหลังว่ายังสตาร์ทได้อยู่เนาะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่ะอันนี้มันจะมีโหมดสปอร์ตกับ sport individual นี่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 แต่ไม่เป็นไรสตาร์ทเดี๋ยวนะสตาร์ทก็สตาร์ทแล้วอะ Max eDrive อ๋อ แบต control มีมาให้โอ้ไอตอนของไอเอาจริงนะอันนี้ก็ใหม่เหมือนกันนะเนี่ยผมไม่รู้เลยว่ามันมีควบคุมระบบ Auto eDrive Max eDrive แบต Control อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะ จริงๆ อันนี้ไม่รู้เลย นี่เครื่องติดแล้วนี่เครื่องติดแล้วนี่ระบบชาร์จไฟของ BMW นะครับอันนี้คือชาร์จไฟเดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้ ขอลองดูก่อนอ๋อก็จะเป็นกล้องหน้าเหมือนเป็น panoramic มีกล้องใช่ปะ เดี๋ยวนะรู้สึกหรือเปล่าเหมือนซีรีส์7ไหมที่กล้องเหมือน gimbal เหมือนกันเลยนี่พอหมุนขวาก็จะหักขวาเห็นไหม พอหมุนซ้ายก็หักซ้าย นี่โคตรเฟี้ยวเลยนะบอกเลยว่าเหมือน gimbal อ่ะ กล้อง gimbal เหมือนกันเลยอ่ะด้านหน้าบ้าง นี่ก็ด้านหน้าพอหมุนขวาหมุนซ้ายก็หักซ้าย นี่หันขวาก็หมุนขวา นี่ครับ โอ้ คือเหมือนกับซีรีส์7ยังไงเป็นอย่างนั้นเลยครับแต่แค่คันนี้เป็นระบบเครื่องยนต์เบนซิน plug-in hybrid นะครับโอเคมาเดี๋ยวผมไปดูข้างหลังดีกว่าผมกดเกียร์ทำเกียร์ park แล้วแล้วก็ล็อก auto brake hold ด้วยการไหล มา ดูข้างหลังกันดีกว่า ไม่ได้มารีวิวเต็มนะแต่ให้มาดูสภาพแล้วบอกเลยว่าความล้ำเหมือนซีรีส์7เหมือนยังไงก็อย่างนั้นเลยนะครับบอกเลยว่านี่ดู eDrive สวยๆโอเคมาดูข้างหลังอุ้ยไปนั่งครับตรงนู้นดีกว่า เบาะที่นั่งท่านประธานอยาก roleplay เป็นท่านประธานจังเลยมา เป็นท่านประธานดีกว่าขอเป็นท่านประธานวันหนึ่ง <laughs> โอเคครับมา แล้วอย่างว่า ไม่ทำให้เสียชื่อจริงๆซีรีส์7ซีรีส์7คือที่สุดแล้วในของตระกูลรถรุ่น BMW นะครับ 740 Li ถ้าเป็นรถปีปัจจุบันเนี่ยก็จะไม่ซีรีส์7รู้สึกว่าจะไม่ทำแล้วนะความอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะผิดถูกขออภัยด้วยแต่ความรู้สึกผมว่าซีรีส์7จริงๆเนี่ยมันรู้สึกว่าไม่ทำแล้วนะ จะทำตอน ไปตัวนี้เลยไออะไรนะ i7 i7 เนาะ จะทำไป i7 เลยเดี๋ยวนะผมอยากเปิดมากตรงนี้จังเลยอะเปิดแล้วกัน นี่ Panoramic Sky Lounge โห เหมือนเด็กได้ของเล่นใหม่อะ <laughs> อารมณ์ผมเหมือนเด็กได้ของเล่นใหม่อะอ่ะโอเค ตรงนี้ก็ยังคอนเซปต์เดิมนะนี่ปุ่มปรับเอน กดก็เจ๊กเลยปุ่มเดียว one touch ไม่ต้องกดแช่ เหมือนเดิมเป๊ะๆนี่อันนี้ก็จะบอกก็จะดันให้ทุกคืออันนี้ไม่ได้รีวิวนะแต่บอกเลยว่าคันนี้ผมมาพูดให้ฟังว่า สภาพทุกอย่างยังสมบูรณ์ใช้งานได้ทุกอย่างปกติทุกอย่างทุกประการนะครับแล้วก็ เลขตัวธงตัวถังอะไรเงี้ยไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายนะครับโอเค นี่ สุดตารางแบบนี้ NN แล้วก็ตรงนี้ตัวพักเท้าอันนี้ก็ปรับลงมาให้นะครับบอกเลยว่า very good นี่แหละที่นั่งของท่านประธาน โอเค ผมนั่งได้แล้ว ผ่านเลยนอนได้แล้วแค่นี้ผมนอนได้แล้วสบายๆนะครับเนาะโอเคเดี๋ยวแล้วทีนี้มาดูตรงนี้อ่ะ อ๋ออันนี้มันสุดแล้วสุดแล้ว สุดได้แค่นี้นะจริงๆสุดได้แค่นี้เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยว ที่นั่งของท่านประธานเป็นอะไรที่บอกเลยว่าสบายที่สุดในรถคันนี้นะครับ เบาะตรงที่ผมนั่งเนี่ยคือสบายที่สุดของรถคันนี้เลยนะ โอเค แล้วบอกว่าทำไมถึงต้องคันนี้ทำไมถึงต้องคันนั้นในร้านเนี้ยทำไมต้องอย่างนั้นทำไมต้องอย่างนี้ คือเอาจริงๆสภาพของ ต้องพูดอย่างนี้ว่ารถมือสองเนี่ยคือจุดเด่นของรถแต่มือสองเนี่ยจุดเด่น คืออะไรรู้ป่ะ รถมันมีคันเดียว รถมันมีคันเดียวครับ แล้วก็อุ้ย แท็บเล็ตนี่มีมาให้เหมือนเดิมนะครับ แต่แท็บเล็ตตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นซัมซุงรุ่นอะไรอ่ะ เนาะ มันจะเป็นซีรีส์ A หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ทีนี้มันไม่ได้มีตัวที่เป็นลำโพงมาให้ ก็แสดงบ่งบอกถึงว่าอารมณ์ถ้าเป็นพวก iPad เนี่ยก็คือตัวWi-Fi ธรรมดาเนาะนี่ Interior Lighting นี่ คอนเซ็ปต์ก็ยังปรับได้ทุกอย่างเหมือนเดิมนะ โอเค ตรงนี้ก็คือยังปรับได้ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมขอวางตรงนี้แล้วกัน ค่อยๆวางดีกว่าปุ๊บ โอเค ก็จะจอตรงงับจอตรงนี้ก็จะล็อกให้ทันทีเลยนะ เพื่อไม่ให้จอเคลื่อน โอเคครับ มา ตรงนี้ อ่ะ ตรงเสา ไฟเสาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ นี่ Audio off นี่แสดงว่าอันนี้ใช้ไฟของ Bowers and Wilkins ในลำโพงตัวนั้นดอกนี้ได้ งั้นผมลองให้ดูเลยแล้วกันว่ามันติดแล้วมันสวยยังไง มา บอกเลยว่าของเล่นคันนี้เยอะ <laughs> ของเล่นจริงๆนะซีรีส์7นี่คือของเล่นเยอะนะ เอาจริงๆซีรีส์7 S Class อะไรเงี้ยเยอะ เดี๋ยวนะอ่ะเอา FM แล้วกันผมไม่ได้ต่อบลูทูธไม่ได้ต่ออะไร Apple CarPlay ไม่ได้ต่อหรืออะไรเงี้ยไม่ได้ต่อเนาะมาเดี๋ยวผมเปิดเลยแล้วกัน อยากลองอ่ะ นี่ก็แสดงว่า <coughs> ตั้งได้นะจ๊ะ นี่ Studio อ่ะ On Stage Sound Profile เนี่ย ผมปรับเป็น Studio นะครับ โอเค นี่แล้วก็ Equalizer อันนี้ก็คือสามารถปรับได้หมดเลยนะว่า เราจะเอาเบสหนักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย นี่แล้วก็มา ตกลงเสร็จปุ๊บ อันนี้ต่อ อ่ะ ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ ขึ้นไปเสร็จปุ๊บ อ่ะ ลงมาสองขีด นี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยว ผมตั้งผิดหรือเปล่าหรือผมตั้งถูกหรือเปล่าไม่รู้อะ <laughs> คือ BM ทำแบบนี้ก็ถามว่างงไหมมันก็นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยไม่ได้เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ อ๋อ แต่มันบอกคลื่นนี่ บอกคลื่นความถี่แต่ไม่เป็นไรหรอกมันไม่ใช่ปัญหาสำคัญเนาะเอาจริงๆอยากให้มาโชว์ของพูดง่ายๆว่าเดี๋ยวโชว์ของ แต่ <coughs> พอผมรีวิวเสร็จอะไรเสร็จผมก็จะตั้งเป็นค่า default จากโรงงานให้เลยนะ จะตั้งเป็น default ตัว equalizer ให้จากโรงงานเลย นี่ แล้วผมก็อยากรู้มันจะเสียงเคลียร์ใสยังไง โอเคไปดูไปฟังลองฟังกันดีกว่าว่าเป็นยังไงเนาะโอเค นี่ แน่นๆเลยนะ มี balance Fender sound volume อะไร reset อะไรทุกอย่างมีขึ้นหมดทุกอย่างเลยนะ แต่อันนี้แค่เพิ่มขึ้นมาเป็น Bowers and Wilkins Sound นั่นเองเนาะก็คือ พูดง่ายๆว่าถ้าเป็นของ Harman เนี่ย ก็จะสามารถ touch ได้ สามารถตั้งทัชทุกอย่างได้หมดปกติเนาะโอเคมาทีนี้ผมเปิดได้ไหมอ่ะ โอ้ อ๋อถ้าปิด เสียงดีอ่ะ ก็อย่างที่ผมบอกไม่ต่างแทบจะไม่ต่างกับตัว Harman ของซีรีส์7คันขาวเลยนะครับมิติเสียงคล้ายกันหมดทุกอย่างหมดทุกอย่างแต่นี่มีนี่ บอกเลยว่ามันเป็น Sky Lounge จริงๆ ครึ่งนี่เห็น tweeter ตรงดอกนั้นปะก็นี่มีไฟให้ผมได้มีโอกาสสัมผัสจับให้ทุกคนดูแล้วนะครับว่าคันนี้ Bowers and Wilkins จะมีไฟตัวนี้มาให้นั่นเองเนาะ นี่ Audio off เดี๋ยวผมไป on ก่อน แป๊บหนึ่ง มันบอกเขาบอกในจอบอก audio off เดี๋ยวนะ off ยังไงเนาะ ต้อง set sound นะใช่ไหม อ่ะ เสียงดีจัง ฟินจัง ฟินฟินฟินมากๆอ่ะ Navigation PC Active Audio Source คืออะไรอ่ะ อ๋อพวกการแจ้งเตือนอ่ะก็ อ๋อการแจ้งเตือนเลื่อนไมค์โทรศัพท์ Using Microphone Loudspeaker อันนี้ไม่เอา ก็เปิดแล้วนี่ อ่ะก็เปิดแล้วนี่ ทีนี้ผมจะตั้งยังไงดี เด้งจอขึ้นมาให้เลยจึ๊บ แล้วทีนี้ผมจะตั้งยังไงดีอ่ะ อันนี้ไม่ได้รีวิวนะบอกย้ำก่อนว่าไม่ได้รีวิวแต่บอกเลยว่าคันนี้มาแนะนำการใช้งาน แล้วอย่างนี้ถ้ามัน audio off setting เนาะ ยังไงอ่ะ โอเคเดี๋ยวไม่เป็นไรคลิปเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจัดการลองดูให้แล้วกันว่า คันนี้สามารถใช้อะไรได้บ้างนะโอเคนี่อ๋อเป็น offline mode ใช่ไหม
ให้เข้ากับบรรยากาศวันนี้ที่สุดเลยนะคะ
ก็แสดงว่าก็เราต้องเปิดอะดิใช่ไหม
Season Change ค่ะฤดูที่แตกต่างนะคะ นี่ข้อความส่งมาทั้งขอเพลงด้วยแล้วก็บอกว่ารถติดมากครับรถติดมากครับ
อ่ะปิดไฟ ไหม
เดินทางมาตั้งเป็นชั่วโมงแล้วยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางสักทีหนึ่งนะคะเป็นทุกเส้นเลยค่ะวันนี้ถึงได้บอกไงคะว่า
ก็ไม่ได้ปิดก็แสดงว่ามันเป็น จะต้องเป็นควบคุมผ่านอะไร Wi-Fi สักอย่างแล้วกันเนาะเดี๋ยวนะ ผมลองดูก่อน
หลังจากการหยุดยาว หลายคนก็กลับมาทำงานตามปกติแล้วได้เจอฝนแบบนี้เนี่ยแค่เหยียบเบรกคนละครั้งรถสามารถติดได้หลายกิโล
อ่ะลองเชื่อมต่อดูนะ ถ้าเชื่อมต่อได้แล้วแสดงว่าปรับได้ผมเชื่ออย่างนั้นนะ เชื่ออย่างนั้นผมเชื่ออย่างนั้น
Wave
นี่ดูดิ
106.5 FM. เอาจังหวะแบบนี้แล้วกันนะเผื่อโยกตาม
มัน น่าใช้อ่ะอันนี้ผมชวนคุยแล้วกันในรถพูดว่าชวนคุยตอนนี้
จังหวะแบบนี้คิดถึงเพลงอะไรบ้าง
รถใหม่ๆเข้ามาค่อนข้างเยอะเข้ามาค่อนข้างเยอะเนาะแต่ทีนี้
ส่งรายชื่อเพลงผ่านแอปมาฟังเพลงได้เลยค่ะ
มันมีข่าวข่าวหนึ่งที่เป็นดราม่านะครับว่าเฮ้ยรถมือสองต้องที่อะไรว่าอะไรนะเอารถเต็นท์เอารถมาขายแต่ไม่ปิดไฟแนนซ์ให้ นั่นก็โอ้ บางเขาเรียกว่าอะไรผมไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวมันจะยาวเดี๋ยวผมแยกคลิปเลยแล้วกันแยกอีกคลิปหนึ่งมาออกมาแล้วกันเนาะโอเค ผมรู้สึกว่าผมพูดคำว่าแยกหลายคลิปเหลือเกินอ่ะอันนี้ก็อย่างที่ผมบอก สบายมากๆ โอเค บอกเลยว่าโอ้ฟิน ฟิน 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 ไม่รู้จะฟินยังไง ผมเซ็ต ปิดละ โอเค มันก็สมมติเรากดปุ่มเดียวถึงสมมติอันนี้ก็ปรับเอนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเซต Memory Seat 2จุด แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเปิดเบาะเย็น เนี่ยฟินมากอะ นั่งกับรถอย่างกับนั่งปุยเมฆเหมือนซีรีส์7คันขาวอ่ะเหมือนกัน แต่ซีรีส์7รู้สึกว่าซีรีส์7คันขาวอันนั้นอ่ะพี่ลูกค้าผมมาอันนั้นอ่ะน่ารักน่ารักมาก นับถือดีกว่าต้องบอกว่าผมมานับถือเป็น ลูก เขาเรียกว่าอะไรจะ เป็นพี่ชายคนหนึ่งดีกว่าเนาะเขาน่ารักมากๆเลยนะ อะไรที่ติดเหลือติดขัดอะไรยังไงเขาก็แนะนำดีพูดดีอะไรทุกอย่างดีมากเลย ผม รักผมแบบว่าปลื้มปิ่ม โอเคครับ นี่ ตืด ทุกอย่างมันเป็นคือ ก็แสดงว่ามันไม่ใช่ออฟไลน์หรอ มันก็ยังออฟไลน์ก็สามารถยังไม่สามารถสั่งการได้ เราจะต้องไปกดเปิดนั่นเองนะผมว่านะ เนี่ย เราต้องกดเปิดอะไรทุกอย่างเองจากตรงนั้น แล้วก็ต้องเชื่อมต่อจอเข้าตัวรถเนาะโอเคครับน่า มันเป็นรถที่สบายจริงๆนะ มันกลับกลายว่าถ้ายาวกว่านี้มันจะเป็นคลิปรีวิวแล้วนะคุณแจ็ค <laughs> โอเค ไม่ผมไม่พูดเยอะแล้วกัน เพราะว่าบอกเลยว่ารถคันผมพามาดูสภาพโดยรวมมากระทั่งภายในภายนอก แต่ทีเนี้ยผมว่าอยากจะเปิดฝาห้องเครื่องให้ดูกับฝาท้ายดูเนี่ย แต่ทีเนี้ยผมไม่อยากเปิดเพราะมันเป็นรถระบบไฟฟ้าไม่กล้าเปิดกลัวโดนช็อต <laughs> ไม่ใช่อะไรคือผมกลัวโดนช็อตแค่นั้นแหละ นี่เวลา Panoramic Sky แล้วนี่ สวยๆนะ จริงๆ ถ้าเอาไปถ่ายในที่มืดๆเนาะถ้าผมถ่ายที่มืดๆแล้วถ่าย Panoramic Sky แล้วเนี่ยบอกเลยว่าฟินกว่านี้ อันนี้ touch screen แตะๆเปิดปิดได้ โอเค อันนี้จอออฟไลน์ถ้าอันนี้ออฟไลน์อันนี้ก็น่าจะออฟไลน์ด้วยเนาะผมว่านะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอแปะโป้งไว้ละกัน สภาพห้องเครื่อง สภาพท้ายรถห้องเครื่องเนี่ยผมขอแปะโป้งไว้ละกัน เพราะว่าภายในกับภายนอกผมพาวนแล้ว โอเค แล้วงั้นเดี๋ยวขอคลิปหน้า ผมจะมารีวิวเต็มให้ฟังแล้วกันว่าคันนี้สภาพโดยรวมเป็นไง เครื่องท้ายรถเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค หากว่าคนไหนสนใจคันนี้หรือไม่ว่าคันไหนของร้านผมเองเนี่ย ก็ติดต่อกับผมมาได้เลยนะ แจ็คอยู่ที่ โฟคิง Luxury Car นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวบอกเบอร์โทรก่อนแล้วกัน 061-525-3915 นั่นเองนะครับ หรือว่าอีกที่หนึ่งมาหาแจ็คได้เลยนี่เลยครับโฟคิง Luxury Car ครับ อยู่ตรงเส้นเกษตรนวมินทร์ตลาดรถมอเตอร์สแควร์ล็อก B5 เท่านั้นนะครับ โอเค ต้องรีบเข้ามาชม รีบเข้ามาโดนกันนะครับ บอกเลยว่าคันนี้เป็นวัตถุไปไว จริงๆ เป็นวัตถุไปไวได้มาพูดง่ายๆว่าคันอย่างเช่นเอาผาด TT ก็ฮอต เอาผาดก็ฮอต ถ้าเขาเรียกว่าลูกค้าได้ไป หรือว่าพลาดไปเนี่ยถือว่าน่าเสียดายมากๆนะครับ บอกเลยว่าคันนี้เอาผาดหรือว่ารถตู้พวกมาเจตี้ตระกูลรถตู้ทั้งหมดที่มีเนี่ยครับ เป็นวัตถุไปไวมากๆเลยหากลูกค้าคนไหนสนใจต้องรีบหน่อยนะโอ้เพราะว่ามาอยู่ได้ไม่เคยเกินเดือนเลย จริง ๆ ไม่เคยเต็มที่ไม่เคยเกินเดือนเลยนะครับ เป็นวัตถุไปไวหนึ่งคันที่บอกเลยว่าน่าใช้แล้วก็ไว <laughs> โอเคครับหากลูกค้าคนไหนสนใจก็ติดต่อแจ็คมาได้เลยนะแล้วก็แอดไลน์ผ่านเบอร์นี้ได้เลยโอเคครับไปแล้วครับบ๊ายบายเดี๋ยวมันจะยาวกว่านี้ไปแล้วครับเดี๋ยว ไม่มีอะไรคุยในคลิปรีวิวเต็มนะครับโอเคไปละ บ๊ายบายครับ